ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ สองฝ่ายรับปากหยุดยิง ทหารเขมรบุกไทยต่อ หลังจากผู้นำสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์ยกหูคุยกับสองผู้นำไทยกัมพูชา รักษาการแทนนายกภูมิธรรมเวชยชัย ฮุน มาเนต นายกเขมร ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง หันมาเจรจาสงบศึก ต่างรับปากรับคำกับผู้นำมหาอำนาจโลก ว่าเห็นชอบทุกประการ เหมือนเด็กว่านอนสอนง่าย แต่ยังอ้างเหตุผลในความพร้อมเจรจาและหยุดยิง ไม่มีเงื่อนไขอื่น มาต่อรองเป็นข้ออ้างอยู่ แต่ก็ไม่ดื้อรั้นเหมือนที่ผ่านมา ที่ต่างฝ่ายต่างเอาเป็นเอาตายกันไปครั้งก่อน ก็ได้เห็นสงครามเลือด เลือดชโลมดินไปแล้ว พลเรือนชาวบ้านพี่น้องคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อสงคราม ถูกปืนใหญ่ถล่มบ้านเรือน เสียชีวิตไป พร้อมเด็กน้อยน่าสงสาร น้ำตานองหน้าทั่วไทย ฝ่ายการเมืองคู่กรณีระหว่างทักษิณฮุนเซน ก็ยังใช้ปากขยายแนวรบต่อไป ก็ยังไม่หยุดต้องการให้กองทัพไทย สั่งสอนคนเจ้าเล่ห์ให้รู้สึกรู้สาก่อน หลายฝ่ายก็มองว่าเชื้อสายพระยาละแวกระดับผู้นำประเทศมีทั้งฝ่ายไทยและเขมรต้องเอาเลือดหัวออกกันบ้าง บ้านเมืองจะสงบสุขขึ้นครับหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เอ่ยปากออกไปไม่ทันขาดคำตอนตี 4ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2568 ทหารเขมรยกกำลังเข้ามาพร้อมอาวุธหนักยิงใส่ฝ่ายเราอีกแล้ว ทหารไทยรักษาอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยด้านปราสาทตาเมือนธมตาควายกำลังต่อต้านสุดชีวิตกันอยู่รอบแนวรบ ทหารเขมรหมายจะยึดพื้นที่ตรงจุดนั้นคืนก่อนจะหยุดยิงหรือไงไม่ทราบได้ นี่คือพฤติการสันดานคนชั่ว พระยาละแวกเขมรตัวจริงที่กองทัพไทยจำเป็นต้องเอาเลือดหัวออกเพื่อสั่งสอนให้มันสำนึกก่อนหยุดยิง สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580